วันนี้หยิบเคสมารีวิวให้ดู หนึ่ง ตัวนะครับ ตัวนี้คือ DEEPCOOL นะครับ ซี จี ห้าแปดศูนย์ นะครับ จุดเด่นคืออะไร คือมันไม่ได้มีจุดเด่นเป็นหลักนะครับ แต่ว่ามันเป็นอะไรที่คุณภาพมาตรฐานดูเป็นกลางและราคาไม่แพงนะครับ อย่างแรกเลยฮะ ตัวนี้เป็นเคสที่จะเรียกว่าทรงตู้ปลาก็ไม่ผิดนะครับ เพราะว่ามันมันเป็นอย่างนั้นจริง เพราะว่าด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างเนี่ยมันเปิดโล่งและย้ายพัดลมไปอยู่บริเวณด้านข้างเมนบอร์ดหรือว่าด้านหลังตรงนี้แทนนะครับ โดยรวมแล้วนะครับราคาตัวนี้ประมาณ สองพัน บาทบวกลบนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ไม่ได้มีของแถมอะไรมา แต่คุณภาพของตัวเคสเนี่ยจัดว่าดีนะครับ ส่วนตัวผมนะผมชอบเคสแบบนี้มากกว่าเพราะอะไร เพราะว่าคืองบประมาณของมันเนี่ยอยู่ในระดับที่เรารับได้และคุณภาพเนี่ยได้มาเป็นเคสที่เหล็กเบอร์หนาเบอร์พอๆกับแบบพวกเคสราคา สองพัน ปลายๆถึง สามพัน ต้นๆนะครับ เพียงแค่ว่าไม่ได้ให้ของแถมอะไรมาเท่านั้นเองนะครับ ถ้าคุณอยากใส่พัดลมอะไร คุณก็สามารถไปเลือกซื้อของคุณได้นะครับ แต่ถ้าคุณต้องการเคสเพียวๆ ที่คุณภาพดีเนี่ยมองตัวนี้ได้ครับ Form Factor เคสตัวนี้ครับยังคงเป็นแบบ Mid Tower หรือว่าเคสมาตรฐานอยู่นะครับ โดยเท่าที่ผมมองนะมันจะแบบใหญ่กว่า Mid Tower ปกติอยู่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ แต่แค่เล็กน้อยจริงมันไม่ได้แบบว่าทั้งกว้างหรือว่าสูงอะไรมากปกตินะครับ ก็ประมาณว่าถ้าคุณวางเคสคอมปกติได้ อันนี้ก็บวกไปประมาณด้านละ หนึ่ง นิ้วครึ่งแล้วกันนะครับ อะไรอย่างนั้นนะฮะ โดยรวมแล้วนะครับ dimension ของเขานะครับอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเจ็ดคูณสองร้อยสามสิบห้าคูณห้าร้อยหนึ่งมิลลิเมตรน้ำหนักตัวเคสรวมที่ประมาณเกือบเกือบแปดกิโลกรัมนะครับ ก็ไม่ได้เบานะ เพราะว่าเหล็กแต่ละอย่างที่ใช้ tempered glass เนี่ยค่อนข้างจะดูดีนะครับ อย่างแรกเลยฮะมาดูด้านหน้ากันก่อนนะครับ จะเห็นว่าวัสดุของเขาเนี่ยเป็น tempered glass ที่มีการรมดำมาประมาณแบบตีซะว่า ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ คือมันไม่ได้รมดำมาแบบไม่ได้ให้เห็นข้างในนะ แต่ว่ามันแค่ทำเพื่อ drop แสงเฉยๆ อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ต่างๆ ที่แบบว่าดูไม่ได้สวยงามเท่าไหร่ มันก็ทำการ drop พวกนั้นลงไป แล้วก็จะเน้นในส่วนของ แอล อี ดี ที่ออกมาดูคมชัดมากกว่า แต่ว่าจะไม่ทิ่มตานั่นเองนะครับ อันนี้ก็ทำให้ตัวเคสเนี่ยดูแพงขึ้นอีกพอสมควรเลยนะครับ ประมาณว่าเหมือนรถติดฟิล์มชาดำๆนิดหน่อยอะไรอย่างนั้นนะครับ ด้านล่างครับมีโลโก้ DeepCool อยู่นะครับ เป็นการสกรีนเข้าไปในกระจกตรงนี้เลย อันนี้ไม่สามารถเอาออกได้นะครับ แต่ก็อยู่ในตำแหน่งที่ถือว่าสวยงามไม่ได้เกะกะ หรือว่าโฆษณาแบบตะโกนอะไรแต่อย่างใดนะครับ ฝาเนี่ยฮะจะเห็นว่ามันก็มีการทำเป็นขอบดำมาตรงบริเวณนี้เพื่อบังไอ้พวกที่เป็นโลหะที่เราไม่อยากให้เห็นนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ เดี๋ยวเปิดฝาเคสออกมานะครับ อันนี้เวลาเปิดนะฮะมันไม่ได้มีน็อตอะไรนะครับ คุณสามารถเอามือแทรกเข้าไปตรงนี้มันจะมีแง่งอยู่แล้วคุณผลักออกมาได้เลยนะครับ แต่ว่าผลักออกมาแล้วมันร่วงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคุณระวังไว้นะครับ มาดูการรมดำกันฮะ จะเห็นว่าลมประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะครับ โดยที่สติ๊กเกอร์นี้ด้านนอกลอกไปแล้วเหลือด้านในนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ drop แสงอะไร เพราะตรงนี้มีสติ๊กเกอร์ ส่วนตรงนี้ไม่มีนะครับ ดูความสว่างเอาละกันนะครับ ส่วนด้านหน้าครับก็ถอดได้เช่นกันนะครับ เวลาถอดแล้วมันก็จะล้มลงมาเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราก็เอามือค้ำมันไว้สักนิดหนึ่ง มิฉะนั้นอาจจะแตกได้นะครับ โครงสร้างแข็งแรงไหม ก็จัดว่าทำได้ดีนะครับ เพราะว่าเวลาผมกดเนี่ยมันล้มลงมาทั้งตัวเคสเลยนะครับ มันไม่ได้มีการยวบอะไรลงมาแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นแล้วการดามอะไรของเขาเนี่ยถือว่าทำได้ดี ถ้าคุณมองดีนะครับ ก็จะเห็นว่า มันไม่ใช่เหล็กแผ่นเรียบๆนะเป็นเหล็กแผ่นแต่ว่ามีการพับมาด้วยครับเพื่อเสริมความแข็งแรงนั่นเอง ตรงนี้เคสสมัยก่อนนี่เป็นทรงแบบนี้มันจะมีปัญหาแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีแล้วนี่ผมก็กดแรงอยู่พอสมควรนะมันไม่ได้ยุบลงมาแต่อย่างใดนะครับส่วนการติดตั้งพัดลมนะครับเคสตัวนี้มันจะเป็นแบบเดียวพวกเคสตู้ปลาก็คืออยู่ตรงบริเวณนี้นะครับอันนี้สามารถติดตั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ สาม ตัวนะครับหม้อน้ำ สามร้อยหกสิบ ก็ได้นะครับแล้วก็ที่อื่นจะสามารถติดตั้งได้อีก สาม ตัวเช่นกันคือตรงนี้หนึ่งตัวตรงนี้อีก สอง ตัวเป็นขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ ทั้งหมดนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ไม่สามารถใส่ได้ก็คือตรงนี้ สาม และตรงนี้อีก สาม นะครับแต่อาจจะต้องไปหาพวกพัดลมเป็นแบบทรง reverse อะไรอย่างเงี้ยมามากกว่าเพราะว่าถ้าไม่ใช่ reverse คุณก็จะเห็นแบบว่าโครงใบพัดที่อาจจะไม่ได้สวยงามสักเท่าไหร่นะครับแล้วแต่การจัดการคุณเลยเพราะว่าไม่มีพัดลมให้มานะครับแต่ตรงนี้ฮะถ้าคุณจะไม่ใช้พัดลมเนี่ยแล้วคุณต้องการใช้ฮาร์ดดิสก์เนี่ยคุณสามารถเอาฮาร์ดดิสก์เคสมาวางได้นะครับเพียงแค่ว่าสมัยนี้ก็คงไม่มีคนใช้แต่ว่าเขายังคงให้พื้นที่มาเท่านั้นเองเรื่อง clearance ไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะว่าตรงนี้คุณก็ดูเอาแล้วกันนะครับว่ามันใส่หม้อน้ำได้หนาขนาดไหนนะครับอื่นๆนะฮะในส่วนของพวก ซี พี ยู cooler นะครับอันนี้ก็ใส่ได้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกมิลลิเมตรนะครับก็ใหญ่กว่ามาตรฐานอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเคสเนี่ยมันจะกว้างกว่าปกติอยู่เล็กน้อยประมาณนิ้วหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับลองดูตรงนี้เอา เห็นไหมว่าตรงนี้มันกว้างกันอยู่พอสมควร ซี พี ยู cooler เนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกมิลลิเมตรนะครับ ถ้าเป็นพวกเคสทรง tower ผมว่าก็ใหญ่ได้พอสมควรนะ ท่านไม่ได้บ้าจริงๆครับ มันก็ได้สบายๆอยู่นะครับ ส่วนการ์ดจอฮะ สี่ร้อยสิบมิลลิเมตรก็น่าจะได้หมดทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก สี่ศูนย์เก้าศูนย์ หรือว่า ห้าศูนย์เก้าศูนย์ นี่เปิดในอนาคต สี่ร้อยสิบ นี่มันมันก็ถือว่าเหลือเฟือนะครับ ส่วนอื่นนะครับมีอะไรอีกนะครับ ถ้าดูดีๆฮะจะเห็นว่าตรงคัทเอาท์เมนบอร์ดเนี่ยมันมีช่องเสริมขึ้นมาเยอะเลยนะครับ เพราะว่าผมคิดว่ามันออกแบบมารองรับพวกเมนบอร์ดในอนาคตที่เป็นแนวแบบว่าซ่อนสายไฟหัว connector ต่างๆ ย้ายไปอยู่ด้านหลังนะครับ พวกนี้ก็จะสามารถใช้งานได้ถึงยุคนั้นเลยเช่นกันนะครับถ้าไม่ใช้คุณก็เอามันเป็นช่องสำหรับการร้อยสายไฟออกมาปกติก็ได้นะครับ แล้วแต่การจัดสายไฟของคุณเลยนะครับ ส่วนด้านบนเดี๋ยวมาดูกันต่อครับ ด้านบนตัวเคสนะครับ อันนี้จริงๆแล้วมันจะมาแบบนี้นะ มี dust filter ให้มาเป็น dust filter แบบแม่เหล็กนะครับ แล้วพอถอดออกมาครับ ก็จะเห็นว่าภายในเนี่ยมีรูสไลด์นะครับ คุณสามารถติดตั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรพัดลมได้ สาม ตัวนะครับ หรือว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ได้ สอง นะครับ แล้วก็หม้อน้ำก็คือ สามร้อยหกสิบ หรือว่า สาม ตอนนั่นเองนะครับ ขยับเอาแล้วกันหน้าหลังแล้วแต่คุณนะครับ ส่วนพวกพอร์ต ไอ โอ นะครับ จะเห็นว่ามี ยู เอส บี เอ สอง ช่องนะฮะ อันนี้ก็เป็นมาตรฐาน Super Speed นะครับ สามจุดศูนย์ นะครับ ไม่มี ยู เอส บี ซี มาให้แต่อย่างใดนะ แล้วก็ช่อง Mic Audio Combo Reset แล้วก็ Power นะครับ อันนี้แมวไม่น่าจะกดง่ายๆ เพราะว่าขนาดไม่ได้ใหญ่ แล้วเวลากดเนี่ยมันต้องเข้าไปลึกพอสมควรกว่าจะ activate ได้ แค่มือผมผ่านเนี่ยยังไม่แก๊กเลยต้องกดลงมาจริงๆ มันถึงจะแก๊กนะครับ ส่วนปุ่ม Reset ก็อาจต้องใช้นิ้วก้อยกดลงไป ก็ถือว่าโอเคนะครับ วัสดุอะไรต่างๆ เป็นโลหะทั้งหมด และเป็นโลหะที่เบอร์ค่อนข้างดีด้วยฮะ บริเวณด้านหลังของเขานะครับ จะเห็นว่ามี clearance ด้านบนทำให้สามารถติดตั้งหม้อน้ำได้อย่างแน่นอนนะครับ และหม้อน้ำก็หนาได้ประมาณหนึ่งด้วยนะ วัดจากพื้นที่ตรงนี้นะครับ ปกติดูยังไงว่าติดตั้งหม้อน้ำได้ไหมเนี่ยถ้ามันสุดแค่ตรงนี้แสดงว่าไม่ได้ ถ้ามันมีหน้าผากโผล่ขึ้นมาแสดงว่าติดตั้งหม้อน้ำได้นะครับ พัดลมตรงนี้ฮะติดตั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือว่า หนึ่ง ร้อยสี่สิบ ก็ได้นะครับหม้อน้ำก็เช่นกันจะ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสิบ ก็ได้ตามขนาดนะครับแต่ว่าก็ลองดูเอาแล้วกันนะครับเพราะปกติแล้วเนี่ยเคสทั่วไปมันมักจะมีพัดลมแถมมาให้หนึ่งตัวตัวนี้ไม่ได้แถมมาให้นะครับแต่ก็ไม่ซีเรียสนะอย่างที่ผมบอกไปนะครับเพราะว่าถ้างบประมาณแบบ หนึ่งพันเก้าร้อย ได้เคสแบบที่เหล็กมันเบอร์ค่อนข้างหนาเนี่ยผมว่าไม่ต้องให้พัดลมมาก็ได้นะครับเดี๋ยวเราไปเลือกซื้อพัดลมเอาจะดีกว่านะครับแต่ที่ต้องติจริงๆนะครับก็คือ เฮ้เฮ้เฮ้นี่คือต้องหักทิ้งนะครับเอาจริงๆผมไม่ชอบนะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราไปแบบสมมุติเราจะย้ายช่องไม่ใช้แล้วเราก็ต้องหาไอ้ตัวเนี้ยมาปิดอีกหนึ่งรอบนะครับแล้วเวลาหักเนี่ยมันจะหวาดเสียวมือได้เลือดเอานะเพราะฉะนั้นผมชอบแบบว่าถอดได้มากกว่าแต่ก็งบประมาณไม่สูงเนาะก็อาจจะติมากไม่ได้แต่จริงๆแล้ว หนึ่งพันเก้าร้อย มันก็ควรจะให้แบบถอดได้มาแล้วนะลงมาด้านล่างครับจะเห็นว่ามีช่องติด power supply นะครับอันนี้ก็ต้องใส่จากตรงบริเวณด้านหลังตัวเคสนะครับซึ่งการถอดด้านหลังเนี่ยมันต้องใช้น็อต thumb screw นะครับแล้วก็อันเนี้ยมีการไขมาให้แล้วนะครับแบบค่อนข้างแน่นเพราะว่าผมว่าเขาใช้ปืนนะต้องออกแรงพอสมควรอ่ะอันนี้เป็นน็อตแบบติดคาด้วยนะครับเวลาคุณถอดเนี่ยมันก็จะห้อยอยู่อย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวน็อตหายแต่อย่างใดและการถอดครับพอคุณขันน็อตออกมาแล้วคุณปล่อยมือก็จะเห็นว่ามันเผยออกมานิดนึงนะครับคุณก็สามารถดึงออกมาได้เลยนะฮะ ขยับนิดหน่อยอย่างนี้ได้แล้วก็มาฟังเสียงกัน อันนี้ผมว่ามันมันก็หนากว่าเคสหลักพันแต่มันก็อยู่ใน range ประมาณราคาตัวค่าตัวของเขาแหละไม่ได้ดีกว่าหรือไม่ได้แย่กว่านั้นนะครับมีช่องตรงนี้ฮะสำหรับการดูดลมเข้าหรือเป่าลมออกแล้วแต่การจัดทิศทางคุณนะครับเป็น dust filter แบบแม่เหล็กนะครับเวลาใส่ก็สไลด์เข้ารางไปด้วยนะไม่งั้นก็อาจจะเพเยอเพเยอกันได้นะครับสไลด์เข้ารางเสร็จแล้วคุณก็ต้องขยับมาแบบนี้ฮะก็อยู่แล้วนะครับอันนี้ไม่หลุดง่ายๆนะครับต่อมาฮะมาดูภายในกันครับจะเห็นว่า clearance ในการจัดสายไฟเนี่ยถือว่ามีนะครับและ power supply เนี่ยเยอะเลยนะคือคุณสามารถใส่ power supply ตัวยาวแค่ไหนก็ได้นะครับแล้วก็สายไฟซุกไว้ตรงบริเวณนี้ก็ได้เช่นกันนะครับนอกจากนั้นครับพวกช่องจัดสายไฟอื่นๆเนี่ยถือว่าไม่ต้องคิดมากคุณสามารถซุกตรงไหนก็ได้เพียงแค่ว่าเท่าที่คุณเห็นนะมันจะมีช่องอะไรต่างๆที่โผล่เยอะถ้าคุณจัดสายไฟไม่เนียนเนี่ยมันจะโผล่ออกมาให้เห็นเลยว่าโอเคมีสายไฟพลาดอยู่ตรงนี้นะอะไรอย่างนั้นเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งฮะการติดตั้ง เอส เอส ดี นะครับตรงนี้ทำได้สองลูกนะครับโดยที่คุณก็ขันเป็นน็อต thumb screw ออกมาแต่ว่าครั้งแรกเนี่ยเขาก็ขันมาค่อนข้างแน่นนะต้องออกแรงพอสมควรนะครับเสร็จแล้วพอเปิดออกมาได้นะครับคุณก็ยกออกมาอย่างนี้แล้วก็ยกออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าคุณไม่อยากยกออกมาแค่อยากแบบจะประกอบคอมแล้วจะใส่ heat sink ใส่ back plate อะไรต่างๆเนี่ยคุณก็แค่ยกมันขึ้นเท่านั้นเป็นอันจบนะครับจะได้ไม่ต้องยกออกมาทั้งตัวเออผมว่าอันนี้เป็นวิธีฉลาดนะเสร็จแล้วพอจะใช้คุณก็แค่ล็อกไอ้ตัวน็อตตรงนี้กลับเข้าไปที่เดิมเท่านั้นก็เป็นอันจบแล้วนะครับพวก controller อะไรต่างๆไม่ต้องให้ดูนะครับเพราะว่าไม่ได้มีอะไรให้มาเลยครับส่วนด้านล่างนะครับก็จะเห็นว่าอันนี้ดีนะเพราะว่า dust filter เขายาวเต็มแผ่นนะครับแต่ว่ามันเป็นแม่เหล็กธรรมดานะก็สามารถลากเข้าจากหน้าหรือว่าออกจากหลังอะไรก็แล้วแต่คุณเลยนะครับมันไม่ได้เป็นรางอะไรแต่อย่างใดแต่ก็ต้องเล็งนิดนึงนะประมาณว่าถ้าคุณเอามือคลำๆเนี่ยคุณก็จะต้องแบบเออ เอายังไงให้มันตรงราง แต่โดยรวมแล้วก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ แค่ดันเข้าไปให้มันแบบดูลงร่องก็น่าจะเป็นอันจบแล้ว เพียงแค่ปัญหาเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ถ้าสมมติดันไม่ดีมันก็จะเพเยอออกมาอีกฝั่งเท่านั้นเองฮะโดยรวมแล้วนะครับเคสจาก DeepCool ตัวนี้ถามว่ามีจุดเด่นอะไรไหมมันก็ไม่ได้มีจุดเด่นอะไรเป็นพิเศษนะครับแต่ว่าในราคาของเขาแล้วก็สิ่งที่ได้ผมว่าเป็นอะไรที่โอเคนะครับ DeepCool คอนเซ็ปต์เขาก็ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับผมก็มีตัวหนึ่งใช้ที่บ้านอยู่นะครับคือในงบประมาณเท่าๆกันเนี่ยเขาจะให้วัสดุที่ค่อนข้างโอเคกว่าแบรนด์อื่นๆนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะไม่ได้ให้ของแถมอะไรมามากมายเช่นเดียวกันนะครับอันนี้แล้วแต่คนชอบนะตัวนี้ผมว่าถ้าคุณมีพัดลมอยู่แล้วหรือว่าอยากจะซื้อพัดลมตามสไตล์ของคุณเองเนี่ยซึ่งส่วนตัวผมชอบอย่างนี้มากกว่านะเพราะว่าพัดลมที่แถมมาเคสปกติมันก็ไม่ใช่พัดลมที่ดีอะไรแล้วก็มักจะเปลี่ยนออกอยู่แล้วนะครับสู้ทำมาแบบนี้แต่ว่าปรับราคาลงมาจะดีกว่าไปเพิ่มในส่วนของวัสดุอันนี้จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับตัวนี้ก็ตอบโจทย์มาอย่างนั้นเลยนะครับอาจจะมีจุดติอยู่จุดหนึ่งก็คือ ไม่ควรจะหักทิ้งอ่ะกับงบประมาณแบบนี้และยิ่งยุคนี้แล้วนะครับมันควรจะเป็นอะไรที่ถอดได้ทุกอันเพราะว่าผมเคยได้เลือดมาแล้วนะครับบางคนอาจจะไม่ซีเรียสแต่ว่าผมโดนไปทีเดียวเนี่ยผมเข็ดเลยตอนนั้นเลือดท่วมนิ้วเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่รู้นะว่ามันคมไหมแต่เท่าที่ผมจับส่วนอื่นในพวกช่องอะไรต่างๆมันก็มีการลบคมมาเป็นอย่างดีแล้วอาจจะเหลือแค่ตรงนี้แค่จุดเดียวนะครับถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสตรงนี้ซึ่งจริงๆก็ไม่ควรซีเรียสอยู่แล้วเพราะว่าเราประกอบกันแค่ครั้งเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเคสที่น่าสนใจเลยครับในกรณีที่คุณอยากเน้นในทรงที่แบบว่าตู้ปลาอย่างนี้นะ